สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาติดตามดูซานครับ DX 225 LC นี่ครับ LC นี่ช่วงล่างใหญ่ครับ กับงานขุดสระ1 ไร่ครับ สระบ่อลูกนี้นี่ผมเคยลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันรอบแรกๆนะครับ วันนั้นมานี่ แมคโครนี่จะจมนะครับ สระลูกนี้นี่เป็นดินสมองครับข้างบนนะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นดินแข็งครับ นี่ครับเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ โอ้สุดจัดครับคนขับไม่ธรรมดาครับ จากวันนั้นนี่ แบบขุดไปด้วยจมไปด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้กลายเป็นสระแล้วครับ เหลือแต่งขอบเก็บไส้ในนิดหน่อย โอ้สุดจัดครับ แต่เนื่องจากทำคนเดียวไม่ไหวครับไม่ทันงาน ก็เลยต้องย้ายเพื่อนมาช่วย <laughs> ทั้งคนขับทั้งเท่าแก่ครับใจถึงครับ ปกติถ้าเป็นเจ้าอื่นนี่หนีนะครับนี่ ลงมานี่รถจมนี่หนีเลยนะครับ โอ้ระวังนะลูกพี่ ไม่ได้เกาะแขนกันดิ <laughs> สมกับคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ นี่ครับใกล้จะสำเร็จแล้วครับ ถ้าไม่พยายามวันนั้นนี่คงไม่มีวันนี้นะครับ เถ้าแก่มาจากสุรินทร์ครับ บริษัทนี้จะใช้ดูซานนะส่วนมากครับนี่ เป็นรถเกาหลีครับดูซาน ตัวนี้จะเป็น 225 LC นะครับ ไม่มี A นะ แต่ตัวนี้จะเป็น LCA น่าจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ ตรงที่มี A นี่แหละ <laughs> เป็นงานเหมาครับ งานนี้ ขุดสระเนื้อที่ประมาณ1 ไร่ครับ รวมทั้งคูด้วยหรือเปล่า โอ้ไวใช้ได้เลยครับดูซาน บุ้งกีนี่ใหญ่ครับ ใหญ่พอๆกันกับเจ้า SDLG ครับ แต่รูปทรงบุ้งกีจะไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้จะมีเว้ามีโค้งมีงอ ทรงบุ้งกีจะไม่เหมือนใครครับดูซาน และก็ไม่มีใครเหมือน มาวันแรกนี่เป็นงานที่ท้าทายนะครับท้าทายคนขับมากเลยครับ เพราะว่ายืนขุดประมาณ5 นาทีนี่จมครับต้องถอยขุด แล้วก็เดินล้วงตรงนั้นล้วงตรงนี้นะครับโอ้ประสบการณ์นี่ช่วยได้เยอะครับ กับคนขับคนนี้นะครับ โอ้แจ๋วเลยครับต้องยอมนะครับยอม ความรู้ความสามารถของแกนะ แกสามารถขุดได้เป็นสระนะครับ <laughs> วันแรกนี่ใครมาเห็นก็ว่าโอ้ยยากงานนี้ไม่ได้แน่นอนแหละ ผลสุดท้ายก็จบครับ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะจบครับวันนี้สระลูกนี้ แต่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสระรูปนี้ก็จะเป็นวงรีครับ จะเป็นโค้งๆงอๆสไตล์โคกหนองนาโมเดลครับ เมื่อวานก็ได้ข่าวว่าป๋าชาติกับพี่ทินมาครับ ป๋าชาติกับป๋าทิน ส่วนป๋าตุงนี่ได้ข่าวว่าช่อง YouTube มีปัญหาครับ กำลังแก้ไขอยู่ <laughs> น่าจะอีก 2-3 วันนั่นแหละครับเจอกัน กับ6ล้อดำกรีน ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ6ล้อดำกรีนนี่ ทางช่อง YouTube นะครับส่วนเพจก็ยังติดตามได้ตลอดครับยังดูได้ โอ้ นี่ครับต้องจิ้มดูก่อนครับ โอ้ เดินลงเลยครับ <laughs> โอ้ ฝั่งนี้มิดปุ้งกีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ